Siddhartha บทที่ ห้า กมลา หลังจากที่ Siddhartha ตระหนักได้ว่าเขาจะไม่พยายามขจัดอัตตาของตัวเองอีกต่อไป แต่จะพยายามเรียนรู้จากชีวิตให้ได้มากที่สุด เขาก็ตัดสินใจไม่หันหลังกลับไปที่บ้าน หรือไปใช้ชีวิตอย่างสมณะ เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลก และเรียนรู้จากโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เขาตัดสินใจที่จะข้ามแม่น้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการข้ามผ่านจากโลกเก่าไปสู่โลกใหม่ หลังจากที่ข้ามแม่น้ำมา Siddhartha เดินทางมาถึงเมืองใหญ่ และได้พบกับโลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน โลกที่เต็มไปด้วยแสงสี ผู้คน และการใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากความเคร่งครัดของสมณะอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกว่าตัวเขานั้นแปลกแยกจากผู้คนเหล่านี้ เพราะเขาไม่มีทั้งเงินทอง อาชีพ หรือแม้แต่ความเข้าใจในวิถีชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ในระหว่างการเดินทาง เขาได้พบกับหญิงสาวผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ซึ่งคือกมลา หญิงคณิกาผู้งดงาม มีสติปัญญาที่เป็นเลิศ ดวงตาเฉลียวฉลาด และมีริมฝีปากที่เย้ายวน เธอเป็นตัวแทนของความรักและกามารมณ์ที่ Siddhartha ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน Siddhartha รู้สึกประทับใจในความงดงามของเธอเป็นอย่างมาก Siddhartha จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปหาเธอ และให้เธอสอนเขาถึงเรื่องของความรักและชีวิตในโลกที่เขาไม่เคยได้รู้จักมาก่อน แต่ก่อนที่กมลาจะยอมสอน Siddhartha เขาจำเป็นที่จะต้องมีเสื้อผ้าที่ดี มีเงินทอง และจะต้องเข้ามาหาเธอในฐานะชายผู้ร่ำรวย ไม่ใช่ฐานะสมณะผู้ยากไร้ Siddhartha จึงตกลงที่จะทำทุกอย่างตามที่กมลาบอก เนื่องจากเขาอยากที่จะเรียนรู้เรื่องความรักจากเธอ กมลาจึงได้แนะนำให้ Siddhartha ได้เดินเข้าสู่โลกแห่งธุรกิจ เขาเข้าไปทำงานในบ้านของพ่อค้าผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาสามัญ ชีวิตที่ Siddhartha เคยดูถูกมาตลอดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแต่เพียงภาพมายา